เขาพระทองเมืองคอนปลุกเสกไอ้ไข่ ขอหวยขอเลข วันนี้ขอหวยขอเลขกลางพิธี ที่วัดเขาพระทอง ตำบลเขาพระทอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช มีการประกอบพิธีบวงสรวง เทวาภิเษก พุทธาภิเษก พุทธมงคล หลวงทวด ไอ้ไข่ หัวมโน ท้าวเวสสุวรรณ พระพิฆเนศรุ่นสร้างโบสถ์ เพื่อสมทบทุนก่อสร้างโบสถ์วัดเขาพระทอง มีนายถาวรวัฒน์ คงแก้ว อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยคณะ พราหมณ์ เขาเมรุชื่อดัง ร่วมประกอบพิธีบวงสรวง ท่ามกลางมาตรการป้องกันแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ก่อนร่วมพิธี ศาลาการเปรียญพร้อมกำหนดให้มีการเข้าพิธี 50 คนเท่านั้น ซึ่งเป็นการร่วมมือกันอย่างดี พระมหาอารยนันท์ อานันโท เจ้าอาวาสวัดเขาพระทองเผยว่าทางคณะสงฆ์คณะกรรมการวัดพระทอง กำหนดพิธีบวงสรวง เทวาภิเษก พุทธาภิเษก พุทธมงคล เพื่อเปิดโอกาสให้ญาติร่วมทำบุญบูชาเป็นที่ยึดเหนี่ยวในจิตใจที่สำคัญเป็นการร่วมทำบุญก่อสร้างโบสถ์วัดเขาพระทอง ให้เป็นการจัดทำพระพุทธศาสนาของวัดเขาพระทอง อย่างไรก็ตามทางวัดได้กำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด-19 อย่างเคร่งครัด การเข้าร่วมพิธี ไม่พลาดที่จะขอโชคลาภไอ้ไข่โดยเฉพาะบรรดาคอหวยทำพิธีขอโชคลาภ บางคนใช้จุดธูปไหว้ บนบาน ขอพรขอโชคลาภ ขณะที่คอหวยบางคนนำธนบัตรชนิดต่างๆถวายรูปปั้นไอ้ไข่ พร้อมอธิษฐานขอพรขอโชคลาภ เพราะเชื่อว่าจะได้โชคลาภทางด้านการเงินกลับบ้านหลายท่าน และนำเลขธนบัตรที่ถวายไอ้ไข่เสี่ยงโชค แทงหวยงวดวันพรุ่งนี้ เพื่อได้โชคลาภแน่นอน ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะ มีความสุขมากๆค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสาร จาก ไทยรัฐออนไลน์